สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สอง กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณโทมัสจาก clan เอฟ ดับเบิลยู นะครับ เล่นเป็นอิรักสีเขียวนะฮะ อ่าส่วนตรงนี้คุณซาไพรส์หรือว่าซาดิไพรส์ ไม่ <coughs> แน่ใจนะ ออกเสียงไง <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ได้เป็นอิรักสีน้ำเงินนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับคุณเจฮอคนะครับอิรักสีชมพูนะ และตรงนี้คุณ อะไรซอลลี่นะครับจาก clan วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ นะ เป็นอิรักสีฟ้านะครับผม อ่า ซึ่งในวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า อะไรนะ Coldest Peak หรือเปล่า เออโอ้ผมลืมชื่อ map ขออภัยนะท่านผู้ชมผมลืมชื่อแผนที่นี้จริงๆ ตอนอยู่หน้าล็อบบี้ผมก็ ท่องอยู่นะ แต่พอเริ่มเกมปุ๊บผมลืมเลยนะ โอเค ก็เป็น map ที่ตรงกลางจะมีพลอยให้เก็บนะฮะ แต่ถ้าคุณจะเก็บคุณก็ต้องทลายรั้วตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ฝั่งสีเขียวออกเป็นแมงมุมนะฮะ ส่งไปไหนเอ่ย ส่งมาฆ่าหมาก่อน ไหมหมาสีชมพูหรือสีฟ้า อันนี้สีอะไรครับเนี่ย น่าจะสีชมพูนะเนี่ยตัวนี้ โอเค ไม่รู้นะ ส่วนสีน้ำเงินก็เล่นแมงมุมเช่นกันนะฮะ แล้วสีชมพูว่ายังไงครับ สีชมพูยังไม่สร้างอะไรเพิ่มเติมนะ สร้างโรงรถแล้วก็สร้างโรงเออทุยสร้างรถเก็บแร่ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ไปเก็บพลอยบริเวณนี้นะ ก็วางโรงเก็บแร่บริเวณนี้นะครับ จะได้เก็บทั้งพลอยทั้งทองได้พร้อมกัน อือโอเค แมงมุมสีน้ำเงินโดดเข้าไปแล้วนะ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้โหมด Red Alert สองนะครับ รถเก็บแร่ต้องยิงแมงมุมสองทีถึงจะแตกนะฮะ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินสร้างไดโน่มาแล้วสั่งให้มันโอ้โหมาอยู่บนนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหสั่งให้ไดโน่มาจอดบนนี้เพื่อที่จะขัดขวางไม่ให้สีชมพูเนี่ยซ่อมรถเก็บแร่ได้นะครับ เป็นอะไรที่แสบมากเลยนะ ทำให้สีชมพูเนี่ยเสียรถเก็บแร่ไปหนึ่งคันนะ แลกกับไรโน่หนึ่งคันผมว่าคุ้มนะฮะในช่วงต้นเกม ถือว่าเป็นการก่อกวน economic ที่ดีมากเลยนะ แท็กติกนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นนะ เออ เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เล่นแมงมุมเนี่ยมักจะแบบไม่ได้สร้างไรโน่มาบุกตามอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าคุณ <laughs> คุณ <coughs> คุณสีน้ำเงินเนี่ยเขา โอ้โห genius มากๆเลยนะฮะ แล้วตอนนี้ฝั่งสีชมพูจะเอาคืนนะครับ ส่งไรโน่มาสองคันแตกไปแล้วหนึ่งนะฮะ ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ โอเค ไล่ฝั่งสีชมพูกลับออกไปก่อนนะฮะ รถรถเก็บแร่ของสีน้ำเงินก็ยังอยู่นะครับ ไม่ซ่อมนะฮะ รถเก็บแร่ แต่ว่ามาซ่อมรถถังแทนนะ โอเคครับ เข้าใจได้ ส่วนตรงนี้ว่ายังไงครับ เขียวกับฟ้า จะใส่กันไหมฮะ ยังนะครับ ยังยังยัง ตอนนี้ก็สั่งสมกำลังอยู่ในบ้านก่อนนะครับ แล้วสีชมพูตอนนี้ก็เงินหมดนะ โอเค ตรงนี้เอายังไงครับ สีชมพูแอบมายิงทางฝั่งนี้นะฮะ สีน้ำเงินดึงรถถังมาป้องกันได้ทันอยู่นะครับ ก็รอดตัวไปนะฮะจังหวะนี้ งั้นเรามาดูฝั่งเขียวกับฟ้ากันบ้างนะ โอเค ยัง ยังไม่สู้กันนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวนี่คือ อ่า สุมกองกำลังแล้วนะฮะ เตรียมบุกนะครับ สีฟ้าก็เห็นแล้วนะครับ ย้ายกองทัพมาป้องกันฝั่งนี้ ดักรอไว้เลยใช่ไหม น่าจะใช่ แต่ว่าเฮ้ย เปิดช่องให้เขาไปยิงรถเก็บแร่นะครับ ยังนะฮะ โอเค ตรงนี้ปะทะกันแล้วนะฮะ ฝั่งสีฟ้า อือหือ แต่ว่าสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะ ที่เขาอยู่บนเนินนะ ส่วนฝั่งสีเขียวเนี่ยก็จะต้องขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค แต่ก็ดีอยู่นะครับ ที่มันเป็นแค่เนิน slope ไปลงไปตรงนี้นะฮะ แล้วฝั่งสีฟ้าบอก จี จี แล้วครับ คุณซอลลี่ อือหือ คุณซอลลี่บอกว่าความผิดของฉันเองนะฮะ เล่นผิดพลาดนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห คุณโทมัส สีเขียวก็ จี จี ด้วยครับ ฐานใหญ่แตกไปแล้วนะฮะ ส่วนสีชมพูว่าไงครับ สีชมพูกับสีน้ำเงินก็โอ้ มี Desolator แล้วนะ ฝั่งสีน้ำเงิน จังหวะนี้เรียบร้อยครับ ปั๊มพื้นเลยครับ อย่างนั้นเลยครับ โดนรถตัวเองด้วย แต่ก็ต้องแลกนะฮะ ต้องแลก เคเรียบร้อยครับ คุณซอลลี่ ฝั่งสีฟ้ายอมแพ้ไปแล้วนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ก็กำลังใส่กับสีชมพูอยู่นะฮะ พยายามดึงรถถังตัวเองออกจากเขตรังสีนะครับ แล้วก็มีการย้าย เอ็ม ซี วี ลงมากลางตรงนี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้ยังไงครับ สีชมพูยังมีกองทัพที่แข็งแกร่งอยู่นะครับ สีเขียวจะเข้าแทรกแซงไหมยังนะฮะ สีเขียวบอกว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของน้ำเงินกับชมพูไปนะฮะ จังหวะนี้ แล้วก็ อือหือ โอ้โห เสียงมอไซค์แถวบ้านดังมาก ถ้าเสียงเข้าไมค์ต้องขออภัยด้วยนะฮะ จังหวะเมื่อกี้ โอเคครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ขายฐานใหญ่ทิ้งเลยนะครับ ตรงนี้ โอ้โห ผมว่า expansion ตรงนี้ก็คงไม่เหลือแล้วนะ เรียบร้อยครับ เหลือแต่ sentry กันนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน แต่ว่าเขายังมีลานซ่อมอยู่นะ เขาสามารถที่จะสร้าง เอ็ม ซี วี ใหม่ได้นะครับผม อ่า ยังไงครับ สีเขียว คุณโทมัส สั่งสมกำลังเพิ่มนะครับ เผื่อจะแอบไปหลอยยิงฝั่งสีน้ำเงิน เอ้ย ฝั่งสีชมพูนะฮะ จังหวะนี้ ยังไงครับ สีชมพู ไอ้สีน้ำเงิน ส่งทหารเกณฑ์ไปก่อนนะครับ แล้วสีชมพูเขามี อ๋อ มีโรงรถแค่โรงเดียวเหรอฮะ อืม โอเคครับ มีอยู่หนึ่งโรงทั้งสองฝ่ายเลยนะ จังหวะนี้ แล้วสีน้ำเงินก็อ้อมมาตรงนี้นะครับ หลอกล่อให้ชมพูวิ่งตามนะครับ เพื่อที่จะเอารถถังไรโน่เข้ามาโจมตีตรงนี้นะครับ สองคันนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ อีกสองคันก็อยู่ตรงนี้ ผมว่าสีชมพูต้องแบ่งกองทัพนะฮะ อ่า เรียบร้อยครับ รถเก็บแร่แตกไปหนึ่งคันนะ เห็นอยู่ตรงนั้น เอ้ย เห็นอยู่เมื่อกี้แวบๆ โอเค ยังไงครับ สีชมพู สีน้ำเงินใครจะแตกก่อนครับ อันนี้ไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงิน เอากองทัพสีน้ำเงิน โอเค หมดแล้วนะฮะ ต้องสร้างใหม่นะครับ เหลือแค่กองนี้นะครับ ยังไงครับ ไม่แน่นะครับ อาจจะเป็นฝั่งสีชมพูที่พลิกมาชนะก็ได้นะฮะ โอ้โห แล้วฝั่งสีน้ำเงินนี่เขาไม่มี เอ็ม ซี วี เขาไม่มีฐานใหญ่ด้วยนะ ไม่ได้สร้างเพิ่มนะครับ ส่วนฝั่งสีเขียวนะครับ ขยายฐานเก็บแร่สบายใจเลยนะ โอ้โห รถถังเยอะมาก ตรงนี้ยังไงครับ สีชมพูมาแล้วนะครับ แต่ว่าสีน้ำเงินนี่ดูท่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่ากองทัพน้อยกว่านะฮะ โอเค แต่ก็มีรถเก็บแร่พอช่วยยิงได้แล้ว ไรโน่มันก็แตกหมดสิครับลักษณะนี้แล้วชมพูนี่คือเขามาเติมได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ในขณะที่สีน้ำเงินก็เติมได้เรื่อยๆเช่นกันนะ แต่ว่าก็ต้องป้องกันบ้านให้ได้ก่อนนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะ เรียบร้อยครับ สีชมพู ตัดสินใจยังไม่เข้านะครับ ดึงกองทัพกลับบ้านก่อนปล่อยแบบทุยลิ้นพันกันอีกแล้ว ปล่อยแมงมุมนำร่องไปก่อนนะ รอบนี้อีกหนึ่งตัวแล้วยังไงครับ มาอยู่ตรงนี้อยู่บนกองแร่ด้วยนะครับ จะเข้ารถถังคันนี้หรือเปล่า มาเข้าคันนี้แทนนะครับโดนไปหนึ่งดอกแต่ไม่แตกนะฮะ จังหวะนี้แล้วยังไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินบอกไม่แคร์นะครับ มีลานซ่อมนะฮะ ใช้เคลียร์ได้นะ โอ้โห ส่วนฝั่งสีเขียว โอ้โห ย้าย เอ็ม ซี วี มากลางตรงนี้เลยนะครับ expand ชิวๆนะฮะ สีน้ำเงิน เอาวิ่งสวนกันดีนะครับ ชมพูไหลเข้าไปในบ้านสีน้ำเงินได้อย่างสบายใจนะครับ โอ้โห ไม่มีรถถังกันบ้านเลย เพราะฝั่งสีเขียว เอ้ย ฝั่งสีน้ำเงินก็จะมาบุกเช่นกันนะครับ โอ้โห นี่เรียกว่าปรากฏการณ์ base trade นะครับ แต่ดูทรงแล้วฝั่งสีชมพูน่าจะชนะนะ อือหือ นะครับ สร้าง เอ็ม ซี วี แล้วคุณจะสร้างมาได้ไหมครับเนี่ย โอ้ ไรโน่เขา ต้องสี่ห้าคัน เอาเฮ้ย ได้อยู่นะครับ อ๋อ ฝั่งสีชมพูต้องกลับมากันบ้านนะ โอ้โห โอเค กลางใหม่เลยฮะ สร้างฐานใหม่ได้อย่างสบายใจนะครับ คุณ ซาดไพรส์นะฮะ เอาแล้ว โอ้โห รถถังสีน้ำเงินก็ยังอยู่นะครับ ยังไงครับ รถเก็บแร่คันนี้ระเบิด ตูมเรียบร้อยครับ แล้วสีชมพูเขาไม่ลงมาเคลียร์นะครับ โอ้โห เพิ่งจะลงมานะฮะ โอเค ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเสียรถเก็บแร่ไปหนึ่งคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสาหัสอยู่นะ เจ็บปวดอยู่นะฮะ จังหวะนี้ แล้วสีชมพูเขาเหลืออยู่กี่คัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออยู่สี่คันนะครับ แล้วสีน้ำเงินว่ายังไงเอ่ย น้ำเงิน น้ำเงิน แร่ก็หมดด้วยนะฮะ ไปเก็บก็ไม่ได้นะครับ โอ้โห แล้วสีน้ำเงินตอนนี้ เพราะว่าสีน้ำเงินมีโอกาสแพ้สูงมากเลยนะ เพราะว่าเก็บแร่ก็ไม่ได้เนี่ย แล้วสีชมพูเขาบุกมาอย่างเงี้ยก็ต้องขายโรงรถทิ้ง นะครับ <coughs> นะครับ รถเก็บแร่นี่คือแตกฟรีๆนะเนี่ย แล้วรถถังของสีน้ำเงินก็หมดแล้วใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย หมดแล้วนะฮะ เรียบร้อย โอ้โห แต่ว่าสีน้ำเงินนี่เขาก็สู้สุดใจจริงๆนะ <laughs> ดืดๆๆโอ้แล้วตรงนี้กองทัพฝั่งสีเขียว อือหือ ฝูงรถถังกับฝูงหมาอย่างใหญ่เลยนะฮะจังหวะนี้ แต่สีเขียวก็ไม่แทรกแซงนะครับ ปล่อยให้มันเป็น การต่อสู้ของทั้งสองฝั่งนี้ไปนะฮะ สีชมพูกับสีน้ำเงินนะครับ อือ Desolator ปั๊มพื้นทีเดียวทหารละลายหมดเลยนะฮะ แล้วตรงนี้มีแมงมุมเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าแมงมุมมันไม่โดน damage รังสีนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยครับ สีน้ำเงินบอก จี จี นะครับ ไม่ไหวนะฮะ จังหวะนี้โอ้โหต้องเป็นเขียวกับชมพูแล้วนะครับ แต่ว่าเขียวนี่ดูยังไงยังไง <coughs> ดูยังไงยังไงก็ชนะนะฮะ เรียบร้อยครับ สีชมพูกดยอมแพ้ เพราะฉะนั้นผู้เหลือรอดสำหรับตานี้นะครับ ก็คือคุณโทมัสฝั่งสีเขียวนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ